นี่ค่ะสบู่สมุนไพรนะคะ ตราหมอเส็งนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรสบู่พลูคาวนะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีบรรจุอยู่ที่ 10 ก้อนนะคะ คือตัวนี้เนี่ยสาวๆชอบมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะดูแลเรื่องผิวพรรณนะคะบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใสนะคะ ผิวที่แบบแห้งๆกร้านๆนะคะ ล้างหน้าอาบน้ำนะคะ ซึ่งสดชื่นมากๆนะคะ นี่1กล่องจะมี 10 ก้อนแบบนี้เลยนะคะ คนที่ใช้ไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นจะหอมมากนะคะ มันจะมีพลูคาวเห็นไหมคะพลูคาวเนี่ยจะดูแลเรื่องผิวโดยตรงอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ซึ่งแบบ ผิวเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่สั่งไปนะคะ ติดใจทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาใช้สบู่พลูคาวนะคะ สมุนไพรหมอเส็งอีกนะคะ ตัวนี้แบบขายดีมากๆนะคะ ซึ่งตัวโฟเองก็ชอบมาก ตัวนี้โฟชอบเอาล้างหน้าอาบน้ำเลยนะคะ ตั้งแต่ ทุกเช้าก่อนนอนนะคะ ตัวนี้หอมผิวพรรณจะดีแล้วก็ตัวก็จะหอมสดชื่นมากเลยค่ะ